นี่อเมริกา ขอขอซื้อ เรือหน่อยได้ไหม เออไปเลย เอาครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมคุณปอนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเรือรีวิวเรือ เรือหลวง Chumphon นะ เรือไทยลำที่สองของ Worldofwarships นะต่อจากเรือหลวงพระร่วงนะ มาดูดิมีอะไรดีบ้าง เอาคร่าวๆเลยแล้วกัน ตัวเรือเต็ม ได้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะถ้าอัพมาดูนะ ตัวเรือ A ตัวเรือ A นี่เท่าไหร่ สองหมื่นเจ็ดพัน โอเค และยิงอยู่ที่ สิบสามจุดสอง นะฮะ ยิงจากตัวที่สิบสองกิโลนะ มี เอช อี เอ พี ตอร์ปิโดน้ำลึกนะ ที่ยิงใส่พิฆาตไม่ได้นอกจากนะ ยิงได้แค่ลาดตระเวนประจันบานแล้วก็เครื่องบินนะฮะ ก็ปล่อยปล่อยไปเถอะฮะ ไม่ไม่ต้องกลัวแบบเจอพิฆาตเลยครับ ปล่อยไปเลยฮะ ไม่ต้องห่วง และต่อไกลอยู่ที่ สิบจุดห้า กิโลฮะ ต่อไกลอ่ะกว่าแลนใต้ นะ ระเบิดลึกนะ ไม่ได้ใช้เปล่า แล้วก็ Consolidable มีควันนะฮะ เป็นควันแบบ เหมือนควันพิฆาตของ นั่นเลย เหมือนควันพิฆาตของพวกพระร่วง พวก อ่า ฮันเอเชียเลยนะ เอ เอ Bird นะ ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นโซน่าได้นะฮะ นี่ ค่าเสียเสียดายจริงนะ คือผมอยากให้เปลี่ยนเป็นโซน่าได้เองดีนะ <laughs> แล้วก็ reload booster เป็น reload ต่อนะ พอเดียวผมอัพ skill ผู้การ ผมไม่ได้อัพ skill ผู้การเรื่องของ concealment นะ ผมก็ได้ได้แค่โดดต่อได้แค่เดียวนะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นสายต่อ reload ต่อเนาะ โอเค เรือก็พูดไปแล้วนะ ปืน ปืนที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด มม ฮะ ปืนเกียร์ลิงนะฮะ โหลดอยู่ที่ หกจุดห้า นะ ถ้าเทียบกับ อ่า แอตแลนตา แอตแลนตาอยู่ที่ สี่ วิ ส่วน สี่วิกว่าๆนะ ไม่สี่วิเป๊ะๆนะ ส่วนฟิน ฟินจะอยู่ที่ อ่า ฟินเนี่ยจะอยู่ที่ ห้า น่าจะ ห้า วิ ผมไม่ได้เล่นฟินหรือแอตแลนตาอะไร แต่เท่าที่จำได้จะเป็นอย่างนี้นะ ได้ยิง สิบสามจุดสอง นะ ผมไม่แน่ใจว่าระยะยิงเนี่ยแอตแลนตาไกลกว่าหรือเปล่า นะ หรือว่าฟินไกลกว่าหรือเปล่าอะไรยังไงนะ อัตราการติดไฟเจ็ด แล้วก็ อ่า โอเค แล้วก็อันนี้เป็นข้อเสียของ Flint class เลยก็ได้มั้งที่ที่ Flint class นี่ก็เชื่อว่า Oakland class นะเนาะที่ปืนตรงเนี้ยเอาออกเป็นเปลี่ยนเป็น เอ เอ นะปกติแอตแลนตาจะมีปืนตรงเนี้ยอยู่สองกระบอก สองข้างเลยข้างละกระบอกในซาสองป้อม ซึ่งทำให้จำนวนปืนของแอตแลนตาอาจจะมีเยอะกว่าของ Oakland class ตอร์ปิโดอ่ะอธิบายไปแล้วสิบกิโลนะ โดดที่เก้าสิบวิ แล้วก็เป็นตอนล้ำลึกนะไม่สามารถใช้กับพิฆาตได้นะ ซึ่งถ้าเกิดเบียร์ใช้แล้วลาดตระเวนใกล้ถึงคุณก็ปล่อยไปเลยฮะปล่อยแบบไม่สนไม่สนโลกเลยก็ได้นะเพราะไงซะอ่าพิฆาตก็ไม่โดนอยู่แล้วเว้นแต่ชีวิตลาดตระเวนมาตัดหน้านั่นอีกเรื่องนึงนะฮะ ลิฟชาร์จนี่ไม่ต้องสนใจอะเนาะเรือดำน้ำไม่ค่อยเห็น เอ เอ ก็ น่าจะเป็น เอ เอ แอตแลนตาทั่วไปอะละมั้งนะถือว่าแรงอยู่ ระดับหนึ่งนะแรงในระดับหนึ่งแต่ไม่แรงมาก แถมมี เอ เบิร์ดอีกก็ก็น่าจะช่วยได้อยู่ แล้วก็ speed อยู่ที่ สามสิบสี่จุดหนึ่งน็อต เดอร์ชิปทานเจ็ดสิบสองแล้วก็ Turning Circle อยู่ที่หกร้อยสิบเมตร Concealment พรางตัวอยู่ที่ เก้าจุดสาม อัพ skill ผู้การแล้วนะ skill ผู้การผมนี่คือถอยมาเลยนะสลับเรือลำนี้เลยนะ ผมอัพไปทางด้านของ อ๋อผมอัพเลือดไปเอาจริงเลือดมันไม่น่าจะอย่างนี้นะ เอาจริง เลือดเพิ่มอยู่ที่ห้าร้อยจริงไหม ที่อ่าเลือดของ ถ้าเลือดแท้จริงน่าจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย แต่ว่าผมอัพเลือดที่เป็นสองหมื่นเก้าพันไอ้สองสองสองหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเนาะเพิ่มไปห้าร้อยอัพเลือดนะ เอาจริงก็ไปอัพอ่า concealment น่าจะดีกว่าละมั้ง <laughs> แต่ผมไปอัพเลือดก่อนเนาะอินดี้ แล้วแต่นี่แล้วแต่คนจะเล่นเลยนะ อ่าอัพเป็น last stand นะแล้วก็ติดไฟนะผมเล่นสายปืนฮะถ้าใครเล่นสายตอก็อัพทางตอก็ได้นะ ไม่ว่ากัน แต่ผมว่าเล่นสายตอผม ผมว่าเล่นลำบากอยู่นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเล่นค่อนข้างลำบากอยู่ ผมก็เลยเล่นเน้นสายปืนไปเลยน่าจะดีกว่า โอเค มีคันนี้แหละ นะสำหรับเรือหลวง Chumphon เรือไทยลำที่สอง ที่เข้ามาในเกมนะ โอเคขอโทษทีฮะอแลนต้าอแลนต้าคลาสจริงๆนะฮะมีอยู่ทั้งหมดสี่ลำนะฮะ ไอ้คลาสจริงๆนะ มีอแลนต้าจูโน่ซานดิเอโกแล้วก็ซานจวนนะฮะ แล้วก็จะมี subclass อย่างหนึ่งคือ Oakland Class นะซึ่ง Oakland Class กับ Atlanta Class สังเกตดีๆถ้าให้สังเกตอะแต่ต่างที่ตรงปืนที่ผมบอกนี่แหละ ว่าปืนตรงเนี้ยมันเอาออกนะน่าจะเป็น เอ เอ แทนนะ น่าใช่แหละเป็น เอ เอ แทน นะ ซึ่ง Oakland Class ก็จะมี อ่าซึ่ง Oakland Class ก็จะมี Oakland Reno Flint แล้วก็ เทสท็อกซัน ซึ่งในบรรดา Atlanta Class รู้สึกว่า จะจมแค่สองลำเลยคือ Atlanta กับ Juno นะผมไม่แน่ใจว่า Juno จมเพราะอะไรนะแต่ว่า Atlanta เนี่ยจมเพราะ อากาสกิ อากาสกิถามว่าลำไหนเหรอ เปิด อ่าน่าจะน่าจะเป็นญี่ปุ่นเนาะอากาสกิ โทษทีนะโหลดช้า นี่ลำนี้เลยอากาสกิ จมแอตแลนตาจมเลยลำนี้ฮะ แล้วก็ไม่ใช่ตอของมันด้วยนะฮะปืนนะฮะ <laughs> จมด้วยปืนของอากาสกินะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะถึงจมด้วยปืนนะอาจจะแบบอาจจะยิงไปโดนคลังแสงหรืออะไรหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เหมือนเหมือนได้ยินแบบว่าแบบยิงโดนด้านหน้าเรือนะไม่ได้โดนข้างเรือนะ ยิงโดนด้านหน้าเรือแล้วเป็นระเบิดแบบตรงกลางอ่ะ อันนี้ข้อมูลอันนี้ผมไม่แน่ใจไม่ทราบว่าใครบอกนะ แต่ว่าแบบเหมือนมีคนบอกว่าประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้จริงนี่ฮาเลยนะฮะยิงเดินยิงหน้าเรือไประเบิดกลางเรือนะ โอเคเลิกเลิกโม้ดีกว่า โอเค ว่า อ่ะถือว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังดีที่ Wargaming เนี่ยยังสนใจกับแพนเอเชียอยู่นะไม่ใช่แบบทิ้งร้างไปอะเนาะ ผมคิดว่าแม่งทิ้งร้างไปแล้วเนี่ยแพนเอเชียเนี่ย ซึ่งถามว่า Chumphon เนี่ยถ้าเล่นจริงๆเนี่ยสำหรับผม ค่อนข้างยาก ถ้าใครเป็นมือใหม่เนี่ยผมว่าผมบอกเลยว่าเลี่ยงได้เลี่ยงได้เลี่ยง ผมบอกแค่นี้เลย เพราะว่ามันเป็นเรือที่แบบว่า คือเนื่องจากแบบช่วงนี้นี่โอ้โหเรือแบบอภิมหาโหดก็เยอะอยู่ คือแอตแลนตาเดี๋ยวนี้ก็เท่าที่เห็นนี่ผมไม่ค่อยมีใครเห็นเล่นแอตแลนตาเลยนะนี่นี่คือขนาดแอตแลนตาเองนะ ยังแทบไม่มีใครเล่นอ่ะ Chumphon นี่ผมไม่แน่ใจว่าจะมีคนเล่นได้อยู่หรือเปล่า ฟลินก็เหมือนกันฟลินนี่คือผมก็เห็นก็ไม่ค่อยมีใครเห็นมีใครเล่นเลยนะ ค่อนข้างห่วงอยู่ว่า Chumphon เนี่ยจะเป็น tier นรกหรือเปล่า หรือไม่แน่เลยหรือแย่กว่านั้นเลยก็คือแบบแพนเอเชียคือแบบอาจจะเป็นแพนที่แบบแทบไม่มีใครเล่นเลย อันนี้คือกรณีที่แย่เลยนะ เพราะอย่างจีนาเนี่ยจีนานี่รู้สึกว่า จะ nerf จากออสตินมาเยอะเลย ไอ tier สิบของแพนเอเชียนะ คือคือเอาง่ายแบบว่าเป็นแพนเอเชียคือเรือแบบยืมชาติออกมาแล้วก็แบบ เหมือนก็วอร์เกมมันก็ทำการแบบ nerf นิดนึงอะ nerf นิดนึงจนถึงเยอะประมาณน่ะ ถ้าถามว่าเหมาะถามว่าจะเอา Chumphon เหมาะกับการเล่นแบบไหนดีก็แนะนำนะฮะ Operation สัปนาลัย คือนี้ นะ Operation ประจำสัปดาห์ซึ่งมันจะรีซึ่ง Operation เนี้ย มันจะรีทุกสัปดาห์ซึ่งจะผลัดเปลี่ยนไปอ่ะอาจจะเป็น Killer Whale ต่อจาก Killer Whale อาจจะเป็นอ่า เอส คิว เป็น Eagle เป็น Defense เป็นนาลายอะไรเงี้ยก็รอวนไปหรือถ้าเกิดที่เกิดรอวนกูก็เชิญเพื่อนมาสัก สี่ห้า คนมาเล่นกันก็ได้ อันนี้ไม่ไม่ว่ากัน คือถ้าสมมติว่าแบบขี้เกียจรอนะก็แบบคุณก็ทำการแบบกดเข้าไปปุ๊บ แล้วคุณก็ทำการตั้งปาร์ตี้ ตั้งปาร์ตี้ประมาณผมอ้าวทีประมาณสี่ห้าคนมั้งจะได้ แล้วก็เล่นกันเลย แล้วก็ข้าวแล้วก็คุณก็ปั้นไปเรื่อยแหละอาจจะเก็บแต้มทองบ้างอาจจะแบบ อ่าอาจจะข้ามไปแบบสายวิจัยแบบถึง tier แปดไปเลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะฮะ โอเค หมดละ ไม่มีเวลามาก มาชม gameplay กันเลยดีกว่า ก็ ฝั่งนู้นมีวีเซอร์เกียร์สนอ อ่า อะไรนะอิตาลีนะ อ่าฝั่งเราอ่า ฝั่งเราก็มีเบนโต้เนาะ เอโคนะ ชอ คาเรเนสนี่คืออะไรอ๋ออิตาลีเออโอเค ออโบเฮดนะ โอเคเราเล่นเป็น Chumphon โอเค ทูบาเทอร์ถือว่าเรา top tier นะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับการเล่นเรือ Chumphon
総員戦闘配置。この防御力、皆の盾としてきっと役に立ってみせます。
ซึ่ง Chumphon เนี่ยคือ step ผมเนี่ยคือ คือก็เล่นแบบเหมือนลาดตระเวนทั่วไปเลยคือแคมป์ก็ได้ หรือจะ อาจจะกลางควันก็ได้นะ กลางควันยิงอะไรเงี้ย แล้วแต่สถานการณ์ หรือว่ามันยืดหยุ่นกว่าแอตแลนตาเลยนะแต่ว่าเสียกว่าแอตแลนตาคือมันลงช้าแหละ
わかりました。
โอเค
あら、
มาถึงบีเซอร์ก็
どうしてもというのでしたら。
ปล่อยเครื่องบินใส่เรานะ แต่เราแล้วล่ะเอาจริงเพื่อผมไม่เห็นกันไม่ได้เห็นเตือนโอเค เหมือนจะไม่เห็นนะ ถึงเห็นก็ไม่เข้าใกล้หรอกเพราะว่าเรามีเอเบิร์ด
敵艦を発見しました。
โอเคเห็นมิเนคาเซนะ ผมจะอยู่ประมาณตรงใกล้ๆจุดดีนะเพื่อที่จะสอยพิฆาตมิเนียนะ คือบอกไว้หน้าที่นี้ก่อนนะผมไม่ค่อยเซียนเรื่องพวกลาดตระเวนอ่า
偵察をお願いします。
ลาดตระเวนอเมริกาเท่าไหร่เพราะว่ากระสุนค่อนข้างย้อยเนาะ
わかりました。
เล็งไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แต่ผมจะชินกับพวกเรือญี่ปุ่นแล้วก็เรือที่มันวิถีกระสุนตรงๆอ่ะ ส่วนใหญ่ผมจะเป็นอย่างนั้น พอกระสุนย้อยปุ๊บผมกะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ มิเน่ฮะ อามิเน่ฝั่งเราก็ก็เข้าไปฮะ เข้าไปประจันบานใส่เลย เข้าไปหน้าด้านเลยอย่างนี้นะ <laughs> แล้วก็ support เขาหน่อยฮะก็วางพานยิงเลยฮะ
煙幕を展開します。このままでは危険です。離脱を。敵の巡洋艦を発見しました。
ไม่เห็นมิเน่ ไม่เห็น
攻撃戦
คือบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ค่อยถนัดเรือครับเวลายิงเรือพิฆาตระยะประมาณนี้นี่
開始します。攻撃
ไม่ถนัดเลย
開始。敵の戦艦を発見しました。開始します。
ไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่
開始します。
อ่าไม่ค่อยโดนเท่าไหร่กระสุนมันย้อยฮะ
煙幕の展開完了。
เอาจริงเรืออเลนตามก็เหมาะกับการแคมป์หลังเขาเนาะ แถวนี้เขาไม่ค่อยมีจะแอบไปเนาะ เกียร์สนอนะ ก็ดึงประมาณสัก ห้าสักหกประมาณนั้น
開始します。
ปกติผมจะเด็กห้านะผมจะเด็กสักสิบดูหน่อยเด็กสักสิบลงไปกระสุนมันย้อย อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าเรือเป็นยังไงเนาะคุณไม่ต้องทำตามผมก็ได้
発射。敵の巡洋艦を発見しました。発射。攻撃戦開始します。発射。
รอเล็งเกียร์สนอนะ เพราะใกล้สุด
開始します。
รู้สึกว่าพี่คาดอ่ามิเนียเศษเราตายแล้วนะรู้สึกจมไปแล้วอ่าจมไปแล้ว อ่ะโดน มองไม่ทันว่าโดนอะไรยิงนะ
対空監視、
แต่รู้สึกว่าเข้าไปลึกมากเลย
厳戒態勢へ。
ก็เป็นการเสียเปรียบมาก
簡単には近寄らせませんよ。
คือเหมือนทีมเราจะรัดบีนะฮะแต่ว่าเหมือนมันไม่ได้นะเพราะว่ามินิล้วงล้วงลึกเกินไปแล้วก็ โหเรา ฝั่งนู้นอะไรเนี่ย เหมือนฝั่งทางทางฝั่งดีนี่แอบเกาะหมดเลยฮะอยู่ตรงเรือเครื่องบินหมดเลยเนี่ย
指揮官、対空監視、
ก็ไม่ได้ไม่อยากจะด่านะ
警戒を解除します。
โอเคครับปืนปืนเรายิงข้ามเกาะได้ไม่ต้องไม่เป็นไรหรอก
敵の主砲を発見しました。攻撃戦開始します。
คือเอาง่ายพีจีเรามีปัญหาคือแอบหลังเกาะนะ
煙幕を展開します。
อ่าโดนเครื่องบิน ควันยิง แกสนอมเหมือนเดิม
攻撃戦開始します。
บอกไว้ก่อนนะครับผมเล่น เรือลาดตระเวนไม่เป็น
主砲発射。
เล่นคือลาดตระเวนอเมริกาสมัยก็เลนต้าอย่างเงี้ยผมไม่เป็น
攻撃戦開始します。
คือคือลำแรกที่ผมจับคือ Chumphon เลยนะ เลนต้า
攻撃戦開始。煙幕の展開完了。
ไม่รู้ว่าเล่นถูกเปล่านะแต่ก็ตายคนเล่นนะฮะ
圧倒的に不利な戦況。でも私は指揮官を信じています。
อ่าถ้าเกิดมีเสียงแปลกๆไม่ต้องห่วงนะครับเสียง
主砲発射。
Discord นะ หรือว่าอัพคลิปมาหรือว่าเข้า Discord
開始します。
แต่ว่าปิดปิดไมค์ปิด
このままでは危険です。離脱を。敵の駆逐艦を発主砲発射。
ลำโพงไว้นะ อ่ะมิเนสจะเอ๋ยเราอะ <laughs> คือไม่ไม่คิดเลยว่ามิเนสจะมาอย่างเงี้ยนะ
敵の戦艦を発見しました。主砲発射。
น่าจะมาปล่อยต่อ
右魚雷です。
อ่าจริงด้วยมาปล่อยต่อ ก็มี Power Head Power Head นี่เลือดเหลือน้อยแล้วผมก็ซัดใส่เลยฮะ
右 舷 に雷跡確認。魚雷です。
ลาช็อตเลย
艦尾方向から魚雷が接近中。回避行動を。戦艦を発見しました。
โอเคทีนี้ก็
敵巡洋艦を右舷に雷跡確認。お見事です。魚雷です。
สังหารมิเนสเลย จะสังหารเลย
開始します。
อันนี้ต่อโดนโควิดไม่เสียหายเท่าไหร่ ตอนนี้คือเข้ามาลึกมากไม่เลยจะเสียละคือพุ่งไปเลยเพราะว่าทีมเรานี่ตายไปเยอะมาก
開始します。攻撃戦
ไม่เลยจะเสีย
開始します。
อันนี้น่าจะโดนเกรสนอยิง
圧倒的に不利な戦況。
อันนี้ผมไม่รู้ปล่อยเอาไปทำไมนะ
私は指揮官を信じています。
โอเค ขับไปแน่
開始します。
ซัดใส่เลยดอกหนึ่ง
敵巡洋艦を撃沈。お見事です。
อันนี้โจทย์เรา ผมปล่อยต่อใส่
雷撃戦はちょっと。
น่าจะตายอยู่แล้วแหละฮะ เปิดกาบใส่เกียร์ชนออย่างนี้ อีกข้างนึงก็มีเท็กซัสถ้าจะไม่ผิด
右舷から魚雷が接近し
อ่าพลาดจริงด้วยมีเท็กซัส
私の力が及ばなかったというの。
โอเค ตาย กลับมาดูผลงานนะฮะ ตอร์ปิโด โดนไหมฮะ โดน ตุ้ม ฮ่าฮ่าฮ่า
敵戦艦を撃沈。
ถือว่า
お見事です。
แมตช์นี้เก็บได้สามลำนะ ถึงแม้เราจะแพ้แต่ว่าสกอร์เรายังดีอะ <laughs> ถือว่าเราเรามีผลงานนะ ก็จะจากสภาพแล้วนี่คือเหตุผลที่แพ้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าทีมเรารีบเกินไป ไม่น่าจะรีบเกินไป คือทีมเราแอบเกินไปอะนะ เพราะอยู่แบบเนี่ยประจันบานเนี่ยเห็นไหมว่าเนี่ยอยู่หลังเรือเครื่องบินนี่คืออะไรไม่เข้าใจเหมือนกันนะนะ ผมว่าผมรับรับเคราะห์เต็มๆเลย โอเค จะแค่นี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ชมครับ